พิกัด 56 กิโลกรัมครับ จิตติราชนาวีไอมันนี่มาเป็นโค้ชด้วยนะครับมุมของจิตติ
แล้วก็จังหวะเดินครับน่ากลัวมากนะครับจังหวะย่างสามขุมเอาครับมีหมัดด้วย จิตติต้องพยายามบวกให้ดีครับโอ้โดนหมัดอีกแล้วครับจิตติคืนด้วยแข้งครับวง
และเดินลุยแบบนี้ครับ ดูครับเข่าเอาเริ่มจะมีมาแล้วครับทางด้านของจิตติครับวงในโอ้โหแล้วดูจังหวะการป้ายแขน
ว่าทำได้ดีเลยครับแต่ว่าจิตติก็มีเข่าเหมือนกันนะครับจิตติก็เป็นเอาครับถีบวงในครับแหมมีศอกมา ตอนนี้นี่จิตติครับโดนกดดันหนักเลยครับ มาแล้วครับซาร่าแทงเข่าโอ้โหดูลูกปลายหน้าครับ
แก้ปัญหาแล้วครับจิตติโอ้โหหมัดขวาครับ แม้แต่ว่าไม่สามารถสกัดทางด้านของซาร่าได้เลยครับตอนนี้ถึงตัวเลยครับซาร่าโกเฮีย โอ้ 1-2 ดีครับแต่ว่าแหมแข้งของซาร่าก็ยาวครับ
วงในสู้ไม่ได้แน่นะครับแต่ว่าวงนอกเนี่ยยังมีหมัดมีแข้งนะครับที่ให้ได้ลุ้นกันอยู่นะครับแข็งแกร่งจริงๆครับ ไม่เป็นไรครับจิตติ
โอ้ย
โดนศอกครับโดนเข่าอีกครับจิตติ โอ้ของคอได้แล้วครับโอ้ซาร่าบุกหนักครับป้ายหน้าแทงครับมีโอ้โหดูครับแม่
โอเฮียครับ จิตติไปไหนนี่เธอไปด้วยครับ เข้าไปครับ วงในสู้ครับจิตติก็สู้ครับมีของดีอยู่กับตัวครับ
เป็นมวยแทนนะครับแต่ว่าก็ตอนนี้เนี่ยเก็บตัวทีมชาติอยู่นะครับ เป็นมวยสากลสมัครเล่นแหละครับเพราะว่าที่มุมเนี่ยมีเปี่ยมวิไลเล่าเปี่ยมนะครับก็มาดูแลด้วยครับ ก็ถือว่ามาครับซาร่า
โอ้โหแข้งขวาสวยครับจิตติ แต่ถึงโกเฮียครับ
ต้อง
ขุนเข่าจาก Google ครับโอ้โหหมัดขวาดีครับจิตติยังเดินหน้าเข้ามาครับเป้าหมายก็อยู่ที่นี่เลยครับแหมเทพหรือเปล่านะครับ แข็งแกร่งเหลือเกินครับ โอ้โหดูครับป้ายหน้าตีอีกแล้ว กดล้มลงไป แหมบีติดจริงๆครับซาร่าโกเฮีย กดลงมาโอ้โห
มาเป็นมวยแทนด้วยนะโอ้ยโดนหมัดครับหมัดกระแทกแย็บซ้ายครับมีหมัดขวาตามตอนนี้ครับโอ้ดูครับกรรมการต้องขวางครับ
น่าจะนับนะครับน่าจะนับครับ โอ้โหน่าจะหายใจไม่ทันด้วยนะครับจิตติครับครับไปกันต่อครับแข้งขวามีมา แต่ดูครับซาร่าปล่อยไปโอ้โหดูครับฟันศอกครับ ยุติเลยครับเรียบร้อยจบเลยครับ
โอ้นี่แหละครับแข็งแกร่งจริงๆครับซาร่าโกเฮียครับ โอ้ถล่มเลยครับ